สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำมังงะเหมือนเคยค่ะ กับแนวพระเอกใสซื่อไร้เดียงสาด้านความรักนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ เรื่องแรกอ่ะนางเอกของเราจะเป็นพนักงาน ธรรมดาทั่วไปนะคะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งนางเอกของเราก็กลับบ้านตามปกติ แล้วก็เล่นโทรศัพท์แล้ว ปกติค่ะ แล้วก็เดินกลับบ้านแล้วพอหันมาดูรอบตัวตัวเองก็ปรากฏว่าอยู่ในป่า ซึ่งไม่รู้ว่ามาได้ยังไง แล้วทำไมถึงมาโผล่ในป่าได้ แล้วก็มีกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งที่ต้องการจะจับตัวนางเอกไป ซึ่งนางเอกก็ไม่รู้ว่าเขามาจับตัวนางเอกไปทำไม แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ แล้วก็มีคนมาช่วยเอาไว้นะคะ ซึ่งมีการต่อสู้กัน ซึ่งผู้ชายที่มาช่วยนางเอกนั้นมีแค่คนเดียวสู้กับพวกเขาสุดท้ายทั้งสองคนก็หนีออกมาได้ แต่ว่า พระเอกของเราก็บาดเจ็บค่ะ ซึ่งนางเอกของเราก็มาเช็คดูบาดแผลนะคะ แล้วก็ เหมือนเอามือไปแตะ แล้วก็รู้สึกเหมือนจะสามารถรักษาแผล ของพระเอกได้ ซึ่งไม่รู้ว่าเพราะอะไร แล้วทำไมเขาถึงต้องการจะจับตัวนางเอกไปเพราะอะไร เป็นอีกเรื่องที่สนุกดีนะคะ พระเอกของเราเรียกว่าใสซื่อจนน่ารักเลยค่ะ มาต่อกันด้วยเรื่องที่2นะคะ เรื่องนี้นายเอกของเราก็ย้ายมาอยู่ที่คฤหาสน์แห่งหนึ่ง ซึ่งในชั้นใต้ดินของคฤหาสน์ที่นายย้ายมาอยู่นั้น มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกขังเอาไว้ในนั้น ซึ่งมีอยู่มาคืนหนึ่งนายเอกของเรานอนไม่หลับก็เลยเหมือนเดินออกเล่นเดินเล่นที่คฤหาสน์ ซึ่งก็ไปเจอกับเด็กรับใช้ที่เข้าไปชั้นใต้ดินนายเอกของเราก็เลยไปเดินเข้าไปค่ะ แล้วสุดท้ายก็ไปเจอเด็กคนหนึ่งนายก็ไม่ระวังตัว สุดท้ายถูกเด็กคนนั้นกัด ที่ขาจนบาดเจ็บ หลังจากนั้นใช่ไหมคะนายก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็รู้สึกสงสัย สุดท้ายก็เลย ตอนกลางคืนคืนหนึ่งก็เลยย่องเข้าไปในชั้นใต้ดิน แล้วก็ไปเจอกับเด็กคนนั้น แต่จากเด็กชายตัวเล็กๆอ่ะกลายเป็นผู้ชายตัวโตขึ้นมา แล้วเพราะอะไร ทำไมเด็กผู้ชายคนนั้นถึงได้กลายเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา แล้วทำไมถึงดื่มเลือดมนุษย์ด้วย อยากให้ไปดูนะคะ เป็นเรื่องนึงที่สนุกดี แล้วพระเอกของเราก็เรียกว่าใสซื่อจนน่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบแนวพระเอกใสซื่อนะคะ มาต่อกันด้วยเรื่องที่3นะคะ เรื่องเนี้ยรู้สึกเหมือนจะออกนานแล้วนะคะ เป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกดี ซึ่งนายเอกของเรานั้นก็เป็นนักเรียนปกติธรรมดาทั่วไปกลับ บ้านจากโรงเรียนมาวันหนึ่งแล้วก็เจอกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ถือกระเป๋ามาแล้วก็ถามทางกับนางเอก นางเอกก็บอกทางไปเสร็จใช่ไหมคะ พอนางเอกกลับบ้านมา กลับมาเจอเด็กผู้ชายคนนั้น <laughs> อยู่ที่บ้าน ซึ่งก็คือเหมือนมาขออาศัยอยู่บ้านของนางเอก นายก็เลยต้องช่วยเขาดูแลเขาเพราะว่ารู้สึกเหมือนเป็นคนที่ IQ สูงมากแต่ EQ ในการใช้ชีวิตนั้นต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็เลยเริ่มดำเนินไปอย่างนี้ขึ้นเรื่อยๆ แล้วจากคนที่ EQ ต่ำมากๆ แล้วถ้าหากว่ารักขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง อยากให้ไปติดตามดูนะคะ เป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกมากๆเหมือนกันค่ะ ถ้าใครชอบแนวพระเอกสายซื่อไร้เดียงสานะคะ ถ้าสนใจจะทิ้งชื่อเอาไว้ใต้คลิปนะคะ